ตรวจดวงชะตาวันที่ 15-21 กุมภาพันธ์ เรื่องเด่นของท่านคืออะไรไปรับฟังกันเลยค่ะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ การงานสดใส ในช่วงประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์จะมีกลุ่มดาวพระเคราะห์โคจรยกย้ายราศีในเวลาใกล้ๆกันนะคะ พระอาทิตย์พระศุกร์ย้ายพร้อมกันในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ พระพุธโคจรเดินเร็วในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ ต้องบอกว่าการที่ดวงดาวย้ายในช่วงกลางเดือนถือว่าเป็นจังหวะดีๆ โอกาสดีๆของคนลัคนามังกรค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งโคจรเป็นมหาอุดก่อนหน้านี้นะคะ สร้างความรุนแรงแตกหักเสียหายเปลี่ยนแปลงให้กันกับคุณในช่วงวีคที่2 แต่พอในวีคที่3อะค่ะ ดาวพระศุกร์โคจรเข้ามาร่วมกันเป็นดาวคู่มิตรให้คุณมากๆนะคะ ทั้งดาวศุกร์และดาวอังคารเนี่ยได้ตำแหน่งที่ดีค่ะ มองว่าในช่วงกลางเดือนเป็นช่วงโอกาสดีๆของคุณ บางคนอาจจะได้เริ่มงานใหม่ หรือได้เริ่มทำสิ่งอะไรใหม่ๆ ที่คุณมีความสุขมากขึ้น สิ่งใหม่ๆนี้อาจจะเป็นบ้านใหม่ รถใหม่ ที่ทำงานใหม่ โปรเจกต์หรือโครงการใหม่ หรือคุณอาจจะทำอะไรบางอย่างร่วมกันกับคนในครอบครัว เลข 6 เลข 3 ดาวคู่มิตรกุมลัคนาในครั้งนี้ทำให้คุณมีความสุขมาก จากเดิมที่คุณรู้สึกอึดอัดทุกข์ใจ กลางเดือนนี้สถานการณ์เปลี่ยน ดาวอาทิตย์ดาวพุธโคจรร่วมกันกับดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะ ก่อนหน้านี้ดาวเสาร์ของคุณอยู่ในช่องการเงินไม่มีดาวอะไรมากระตุ้นเลยนะคะ แต่ว่าในกลางเดือนนี้มีดาวที่ดีนะคะ ดาวคู่ธาตุ ดาวคู่สมพลโคจรมากระตุ้นกันกับคุณค่ะ ทำให้คุณเหมือนมีช่องทางมีโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินมากขึ้น ดาวพระศุกร์ดาวตัวแทนของการงานโคจรเข้าร่วมถึงตัว ตัวเรามีงาน และตัวเราดาวเสาร์เป็นบ่อกเกิดของการเงิน ยิ่งถ้าเกิดว่าคุณได้มีเกณฑ์การเดินทาง เพราะว่าการเงินของคุณนะคะ ร่วมกันกับดาวอาทิตย์มาจากคำว่ามรณะ เราจะต้องเดินทางนะคะ ไปอยู่ในจุดที่ใหม่ อย่างเนี้ยถึงจะดีแล้วได้เงิน หรือเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของคำว่ามรณะ การแก้ไขปัญหา ความเจ็บ ความป่วย ความตาย หรือเรื่องของโลกออนไลน์ อันนี้ก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน ในช่วงกลางเดือนนะคะ ในช่องการเงินมีดวงดาวไปลอยถึง3ดวง กระตุ้นนะคะ ทำให้คุณได้มีโอกาสในเรื่องของการเงินมากขึ้น เรื่องของลูกค้าต่างประเทศ เงินออนไลน์ เงินมรดก หรือบางคนอาจจะได้เงินกู้ หรือว่าได้เงินจากผู้ใหญ่มาคอยช่วยเหลือมาต่อยอดเรื่องของการงานของคุณ ในช่วงกลางเดือนเป็นช่วงที่โดดเด่นสำหรับคุณจริงๆนะคะ ถ้าเกิดคุณฟังคลิปตั้งแต่ต้นเดือนนะคะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจกับโชคชะตานะคะ รอกลางเดือนนะคะ ทุกอย่างมันจะเริ่มมีช่องทางมีแสงสว่างมากขึ้น ขอให้คุณรีบขยันแล้วก็สร้างโอกาสให้กันกับตัวเองค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ติดตามเรื่องเด่นในสัปดาห์ต่อไปในคลิปหน้า หรือฟังคลิปทำนายรายเดือนที่ท้ายคลิปนี้ค่ะ